ลังสิมาพ้อหมา
นะหมาจรหมาจรนี่นี่เขาเอามาปล่อย
พ้อหมาจรครับพี่น้อง
เอาพระเอกปาก เอาหัวอาหารให้หมาปะโท
มาเร็วเด็กๆ
นี่ครับ ใจบุญใจบุญเพิ่น สิซื้อหัวอาหารไว้ จั่งซี้ล่ะเวลาไปพ้อหมาจรหมาหยังเพิ่นสิเอาให้หมาจั่งซี้ล่ะครับ วางเลยวางเลย เขาบ่กล้าเข้าใกล้ดอก เพราะว่าเขายังไม่คุ้นเคยไง
กินเร็วเด็กๆกินเลย
เขายังไม่คุ้นเคยเขาจะไม่กล้า เนี่ย เห็นไหมพอเขารู้ว่าเราเอาอาหารมาให้เขากิน พระเอกปากครับพี่น้อง หัวอาหารหมาเป็นกระสอบพุ่นเด้อเรา บ่ธรรมดาเด้ เราเฮ็ดเทิงบุญนำคนเฮ็ดเทิงบุญนำสัตว์
เอาไว้ให้มันกิน
นี่ล่ะครับได้มาก็แบ่งปันไปได้มาก็แบ่งปันไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องสุผู้สุคนให้มาทุกบาททุกสตางค์บ่มีเสียแฮงครับ
แบ่งปันไปครับ ได้บุญนำกันนั่นล่ะ
คนผู้นี้ รับรองว่าพี่น้องได้บุญทั้งทางตรงทั้งทางอ้อม เห็นไหมเขาก็อิ่มมาอู้สวยมากเลยหลังอาน
นี่น่ะตัวหลังอานน่ะงามๆนี่
สวยมาก อาด โอ้โอ้โอ้
อย่าเฮ็ดทีเดียวแม่ อยู่พี่ก็มีหลายอยู่พี่น่ะ
มานี่ลูกมา
นิดเดียว
ทางนี้ลูกมา มา มากองนี้ก็ได้ลูกมา
มาเร็วเด็กๆมาเร็ว
มันเห็นแสงไฟหรอมันย่านบ่วะ เอา ถือดู มันเห็นแสงไฟหรอมันย่าน
ครับพี่น้อง นี่ดิ ให้น้องหมาได้กินนำกัน
มาลูกมา
เด็กๆมาเร็ว มันย้านเห็นบ่พี่เราต้องยับไหมเราต้องยับออก
ย่าน บอมันเห็นแสงไฟรถสนามไม่ได้เจอห้องหรอก
เราต้องยับออกพี่ยับออกมา ให้มันได้กิน
ลูกไหม
กินเลยเด็กๆกินเลย
ตัวลังอ่านงามกินเลยลูกกินเลยเออ
เห็นบ่กินเลย
อุ้ยละงามแห้งแหม่หลังอ่านแหม่
งามงามงามเอ้าจานเดจานอีกอันหนึ่งถือดู อันสิตักให้มันอีก
หลังอานสวยมากนี่ มันไม่ใช่หมาพันธุ์ไทยนะนี่เขาเอามาทิ้ง มันเป็นหมาพันธุ์
เออนี่เด็โอ้ยน่าสงสาร
นี่นะ แบบคนอาจจะเลี้ยงบ่ไหวแล้วมันมาปล่อยไว้ถิ่มไว้อะ พี่น้อง สงสารเขา กินเลยลูกกินเลยกินเลย กินเลยลูกกินเลยกินเลย
มันหิวได้นี่
หิวแล้ว ย้าน แต่ว่าฮู้ว่าเฮาเอามาให้กินก็สิเซาย้านดอก ก็แนมพร้อมเทิงย้านเทิงกินหั้นล่ะ อันนั้นถุงเปล่าลูก มันเบิดแล้ว พุ้นล่ะ เอากองไว้กิน กินตัวกองไว้พุ้นน่ะ
เป็นเงินที่ได้มาจากมาลัยล่ะครับ มาลัยแล้วก็หน้าเวที
เพิ่นสิซื้อหัวอาหารสัตว์ไว้เป็นกระสอบ หัวอาหารหมา เพราะว่าส่วนมากไปจั่งซี้ เฮาพ้อหมาจรหมาหยังจั่งซี้นะ เพิ่นสิตักลงไว้ให้หมาจรหมาหยัง
อย่างน้อยๆ ก็ต่อยอดลมหายใจได้มื้อหนึ่งล่ะครับพี่น้อง กินเลยลูก กินเลย เด็กๆ เลย ไม่ต้องยาก กินเลย
ตัวหลังอานมันสิลึงอยู่เด้ เห็นบ่ มันกระดิกหางน่ะ มันสิลึงอยู่เด้ เทิงอยากกินเทิง